ทางนู้นมีอะไรขึ้นมาจากน้ำด้วยเนี่ยโอ้นี่มันกระสุนอะไรเนี่ยพุ่งขึ้นมาจากน้ำชายก็ลงไปดูหน่อยสิเฮ้ยนี่มันมีรถอะไรด้วยเนี่ยว่าแต่ทำไมมีแต่รถเปล่าๆเฮ้ยบันนี่เธอเองเหรอ
ก็จะทำอะไรของเธอเนี่ย
โหยเมื่อกี้ฉันตกใจแทบแย่เลยบันนี่
ตัวเก็บพรื้นะ
มันมีกระสุนออกมาจากน้ำไงวิธีแท้เป็นบันนี่เองเหรอ
วันนี้บันนี่จะทำการป่วนเมืองให้หมดเลยนี่นะนี่นี่นี่
โอ
ยังไงล่ะชายเกิลเจอบันนี่ก็ไปอ่ะรถคันนี้สะเทินน้ำสะเทินบกป่ะชายเกิลดูที่จมน้ำหรือเปล่า
้ย ใช่
คุณขับลงน้ำได้ด้วยนะครับไม่ลอยแล้วมันจะสะเทินน้ำสะเทินบกยังไงเนี่ย
เอ้ยบันนี่เสาอากาศโผล่ขึ้นมา
เก่งอ่ะรถลอยได้เก่งมากเลยวันนี้เรามาทำอะไรกันในเขาวงกตเนี่ยชายเกิล
โอ้ยวันนี้เราก็มาเล่นเขาวงกตกันไง
ไม่เล่นได้เปล่า
ไม่ได้เรามาถึงแล้วจะให้กลับได้ยังไงล่ะบันนี่
โอ้โหขี้เกียจมากเลยเนี่ย
เฮ้ยบันนี่
ว่าพรือ
รอบนี้เธอว่าจะมีตัวอะไรออกมาจากช่องทำนายตรงนั้นอีกบ้างอ่ะ
ฉันว่าไม่มีอะไรหรอกชายเกิลเธออย่าไปใส่ใจมันมากเลยเดี๋ยวเราเครื่องบินมาเล่นกันดีกว่า
โอเค
ชายเกิลรถคันนี้ไป
พร้อมแล้ว
พร้อมแข่งกันนะรถชายเกิลระเบิดแน่นอนคอยดู
ทำไมปืนชายเกิลมันแบบดูอ่อนแรงจังเลยนะบันนี่เธอเลือกคันอะไรให้ฉันเนี่ยสิมันปิ๊บปิ๊บปิ๊บ่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
นี่แน นี
ไม่เหมาะกั่บเป็นรถถังเลย
ไงล่ะ ไม่เหมาะเหรอแต่ว่าอุ้ยมันแข็งแกร่งมากเลยนะรถชายเกิลอ่ะฉันพังหรือยังเนี่ย
รถเธอก็ยังอยู่ดีอยู่นะเฮ้ยบันนี่นั่นมัน
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือน Thomas คอยาวเลย
เอ้ยโทมัสที่เราเจอกันรอบก่อนนะ
ใช่
นี่แน่
โห
มันชนรถบันนี่พังเลยว้ายมันโหดมากเลยชายเกิล
โหย ทำไมมันโหดอย่างนี้ล่ะเว้ยเดี๋ยวชายเกิลจะลองลงไปในน้ำเลยโอ้โหไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหไม่ทันแล้วชายเกิล you are too slow นะชายเกิลนะเฮ้ยมันออกประตูไปมันออกประตู
มันวิ่งไวมากอ่ะ เฮ้ยมาจากประตูจริงๆด้วยบันนี่
โอ้โหให้ตายเถอะโอ้ย Thomas คอยาวสุดหลอนออกมาอีกแล้วนะครับรอบนี้
โอ้ย
โอ้ยทำเอารถบันนี่พังหมดเลยอ่ะไหนยังใช้การได้ไหมเนี่ย
ใช่ขนาดรถชายเกิลยังพังเลยอะดูดิควันขึ้นเลย
โอ้โหยางแตกหมดแล้วชายเกิล วิ่งไม่ไปแล้วเนี่ย
โอ้โหดูดิ
โอ้โหวิ่งไม่ไปแล้วอ่ะไหนรถชายเกิลเป็นไงบ้างดูสิ
ควันขึ้นเลยอะบันนี่
โอ้ขับไม่ไปเหมือนกันแต่ปืนยังใช้การได้อยู่นะเนี่ยฉันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเลยครับลองดูซิว่าเราเอารถกั้นเจ้า Thomas ว้ายไฟลุกเลยอ่ะ
โอ้ยมันจะระเบิดแล้วอะบันนี่
นั่นนะดิลองเอารถหลายๆคันกั้นดูดิ
โอ้โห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 
ที่ว่า Thomas จะออกมาได้ไหมถ้าเจอรถกั้นขนาดนี้ฮ่าฮ่า
ทีนี้ประตูก็ถูกปิดตายไปแล้วเฮ้ย
มันมาแล้วชายเกิล
มันออกมาจากประต
เฮ้ยูมันออกมาไม่ได้เห็นไหม
เย่เย่เย่โอ้โหย
ฉันว่าแล้วมันติดดูสิมันติดโอ้ยไม่ใช่แล้วชายเกิลมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว้าย โอ้ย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 
โอ้โหจะขับรถหนีก็ไม่ทันนะจ๊ะ
โอ้ยรอบนี้ชายก็จะวิ่งไวกว่ามันไหมเอ้ย
วิ่งหนีไปชายเกิล
เว้ยโอ้ยโอ้
นี่แน่นี่แน่อ้าว
ยเกือบได้ลงน้ำแล้วว่า
ชายเกิลเธอหนีมันไม่ทันไว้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 นี่แน่
โอ้ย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  ยังตาม
ซิกแซกซิกแซก
ฉันมาอีก
วายบันนี้ก็โดนโอ้ยตายที่เดียวกันเลยชายเกิล พอฟื้นมามันหายไปไหนแล้วชายเกิลฉันว่ามันต้องไปอยู่ในเขาวงกตแล้วแน่เลย
ฉันก็ว่างั้นแหละฉันว่ามันคงไม่กลับเข้าไปในนั้นแล้วแหละไอ้ตรงประตูเนี่ย
ใช่ รอบนี้เนี่ยเราลองมาทำ challenge ดูไหมชายเกิลว่าเราจะกระโดดไปถึงตัวหอคอยตรงนั้นได้หรือเปล่า
กระโดดจากตรงนี้เลยอะนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้ว
ฉันเห็นหัวมัน
นี่ไงนี่ไงเห็นหัวมัน ว้ายมันกระโดดได้ด้วยอุ้ยกระโดดดึงๆใหญ่เลยดูดิ
เว้ย โอ้ย โอ้ยกระโดดดึง
โอ้ยตาแดงเลยว้าย
เฮ้ย
โอ้ยเอาแล้ว
กระโดดทีอย่างกับเกมมาริโอบันนี่
นี่บันนี่กระโดดตรงนี้แต่ก็อย่าตกลงไปนะเราทำ challenge กันอยู่
เฮ้ยมันตามบันนี่ไปแล้วอ่ะ
มันไม่โดนหรอก <laughs> ว้ายมันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยชายเกิล
เว้ ยนั่นไงชายเกิลก็ตกไปแล้วไฮบันนี่ในเมื่อมันขึ้นไปข้างบนฉันว่ามันต้องตามหาฉันข้างล่างไม่เจอแน่เลยอ่ะ
เธอคิดอย่างนั้นเหรอมันปีนได้นะมันปีนกำแพงแล้วนั่นไง
โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยกระเด็นกระเด็น ฉันบอกแล้วว่ามันปีนได้
ฉันละคิดผิดไปจริงๆ
ฉันบอกเธอแล้วชายเกิลเมื่อกี้ว่ามันกระโดดได้เธอก็ไม่เชื่อ
เราก็ต้องวิ่งข้างบนต่อไปละสิ
ใช่ก็วิ่งทางที่วิ่งง่ายๆหน่อยอะชายเกิลจะได้ไม่ต้องหล่น
จะออกมาอีกไหมเนี่ย
ฉันว่ามันเดี๋ยวมันมาแหละ <laughs> เธอไม่ต้องห่วงแล้วเธอกระโดดไปไหน
ว้ายเฮ้ยฉันกระโดดไกลเกินไปน่ะฉันกระโดดไกลเกินไป
ชายเกิลเธอกระโดดไปไหนเธอคิดว่าเธอเป็นกระต่ายหรือไง
งั้นเธอนำไปเลยเดี๋ยวฉันจะวิ่งข้างล่าง
ตามฉันมาเร็วตามฉันมาตามฉันมาเอาทางนี้ทางตันทางนี้ทางตัน
แล้วเธอคอยสังเกตมันข้างบนนะ
ทางนี้ทางตันฉันบอกทางตันชายเกิล
ทางตันฉันก็จะไปอีกทางไง
ก็เดินออกมาทางนี้ขึ้นมาเร็ว มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้
โอ
เร็ว้ วิ่งตรงมาวิ่งมาเร็ว
นี่ไง
จับจับปั๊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 บ้ปั๊บ
โอ เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่เธอไปไหนเนี่ยชายเกิล
เลี้ยวซ้ายไง
มานี่ดิ วิ่งตรงมาเร็วตรงมาวันนี้หล่นด้วยเลยชายเกิลเธอไปไหนเนี่ย
โอเค เอาฉันก็วิ่งตรงไปอย่างที่เธอว่าแหละ
เธอวิ่งไปไหนของเธอเนี่ยมานี่
เฮ้ยเจอกันสักทีนะ
ไปไหนของเธอเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยมานี่มานี่เร็ว
ไปสิ
ทางนี้เนี่ยเธอก็หัดดูเสาบ้างสิใช่ให้ตายเดี๋ยวทุกคนดูชายเกิลสิวิ่งอะไรก็ไม่รู้มั่วตัวไปหมดถ้าเกิดว่าตัวนั้นมันมาเนี่ยจะทำยังไง
โอ้ยบันนี่เธอขี้บ่นจังเลยอะวันเนี้ย
ก็เธอไม่ยอมตามฉันมาเนี่ยโอ้ฉันก็พูดร้อยครั้งพันครั้งแล้วเจ๊ก็คอแหกไปหมดแล้วมายัง
นี่ไง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เร็ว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 มันวนอยู่ในวงเวียนนะโอ้ยบันนี้เริ่มปวดหัวชายเกิลทางนู้นทางนู้นทางนู้นวิ่งไปเร็วเคใช่ทางนี้แหละชายเกิลเรามาถูกทางแล้วแล้วแล้ว
โอ้
ไงล่ะ
ย
บันนี่เก่งเปล่าแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเอาอะไรดีรถถังแล้วกันวางตรงนี้เลย
โอ้ยใหญ่ขนาดนี้หนักขนาดนี้มันต้องดันไม่ได้แล้วแน่เลย
รู้ซะบ้างสองคันไปเลยนี่เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวมันเข้ามาชายเกิล ชายเกิลมันจะเข้ามาได้ไหมเนี่ยเจอรถถังขนาดนี้ไป เข้ามาไม่ได้หรอก
เข้ามาก็ต้องชนรถถังแล้วก็ติดรถถังออกมาไม่ได้
ถูกต้องฉันว่ามันมาไม่ได้แน่นอนชายเกิลเธอเชื่อฉันหรือเปล่า
ฉันเชื่อแต่ว่าบันนี่ฉันว่านะ
โอ้ยเธอ ลองดูที่มันอยู่ไหนบ้างเห็นอะไรแดงๆบ้างไหมเนี่ยตรงไหนบ้าง
ยังไม่นี่ไงอยู่ซะใกล้เลยอ่ะเฮ้ย
แอบอยู่ละสิดูที่โผล่มาหัวมานิดนึงคิดว่าเรามองไม่เห็นหรือไง เดี๋ยวเจอปืนบันนี่ไปหน่อยจะได้ดูสักบ้าง เฮ้ย
เฮ้ย
มันทะลุอะชายเกิล
งั้นชายก็จัด RPG ไปเลยนี่แน่เฮ้ย
เฮ้ยมันวิ่งแล้วนี่ชายเกิลโอ้โห้
เฮ ย
เอ้ยปืนทำ damage อะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยมันดันรถถัง
อุ้ยมันดันรถถังว้ายมันกระโดดมา
โอ้ยรถถังลอย เฮ้ย
โอ้โหทำไงดีชายเกิล
เฮ้ย เฮ
เอ้ยมันกระโดดมั้นกระโดดโอ้โหมันรีบมันรีบ
ย
โอ้ย
มันทำเป็นแต่กระโดดแต่ขึ้นบันไดไม่เป็น
ไปขึ้นบันไดไม่เป็นสมน้ำหน้าคราวนี้เราก็ขังมันอยู่ในนี้ได้แล้ว
ใช่ โอ้ย
นายมาไม่โดนหรอก เอ้ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นมันขึ้นมาแล้วชายเกิล
โอ้ยมันขึ้นมาได้แล้วยิงมัน
เฮ้ยจุบหลอกล่อ
โอ้โห
เรียบร้อย้
โอ ย
ลางไม่ดีอีกแล้ว โอเคตอกตะปูตัวสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเธอเอาเวลาไหนไปสร้างเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้ไงชายเกิลคราวนี้แหละ
โอ้โห เราก็จะขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหม
ถูกต้องชายเกิลตามมา
โอ้ว่าแต่เธอสร้างปุ๊บเธอไม่สร้างประตูด้วยเหรอเนี่ย
ลืมไปว่ามันต้องใช้ประตูโอเคเข้ามา
แล้วนี่ก็เป็นลิฟต์ละสิ
ใช่ขึ้นมาเร็ว
เอามาแล้วกดลิฟต์เลย
ชายเกิลฉันคิดว่า
ฉันว่าเธอน่าจะยังสร้างลิฟต์ไม่เสร็จนะ
ฉันลืมต่อหลอดไฟ
<laughs>
ไม่เป็นไรเราปีนขึ้นก็ได้ชายเกิลตรงนี้มีทางขึ้นนะตามฉันมาเป็นบันไดลิง1 2 3ไป วู
ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
้
โอ
ขึ้นมายัง โอเคมาคราวนี้แหละเราก็จะมองเห็นพวกมันอยู่ตรงไหนของ
้
map บ้างนะครับคราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะมาทิศทางไหนเห็นวิวหมดทุกที่เลยชายเกิลคราวนี้แหละสบาย
ใช่ รอบนี้เราอยู่สูงกว่ามันเยอะเลยมันต้องกระโดดมาไม่ถึงเราแน่นอน
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นตอนนี้ชายเกิลคิดว่ามันอยู่ไหนบ้างเอ่ย
มันต้องอยู่ในเขาวงกตอย่างแน่นอนบันนี่
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
สบายใจจังเลยโอ้ย
โอ้ยทำไมมันมาเป็นฝูงเลยเรียกว่าเป็นฝูงดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหรถกระเด็นกระดอนว้ายโอ้ย
โอ้ ยโอ้ยบ้านพังเลยอะที่เธอสร้างไว้อะ
โอ้ขนาด นั่นนะดีไซเคิลขนาดบ้านสูงขนาดนี้ยังพังเลยอ่ะโอ้โหไม่รอดคราวนี้แหละรอบหน้าเดี๋ยวเจอกันชายเกิลรอบนี้แหละ เราสร้างหอคอยไว้บนข้างบนเราจะได้มองเห็นได้ไวขึ้นคราวนี้แหละเราจะป้องกันมันได้ง่าย
โอ้ บันนี่มันสูงมากเลยอะรอบเนี้ย
อุ้ยคราวนี้เนี่ยเราจะมองเห็นมันทั่วทุกสารทิศเลยชายเกิลดูสิมันอยู่ตรงนั้นตรงที่ตึกเก่าที่เราสร้างไว้อะ
แต่ว่าเมื่อกี้คือมันมีเยอะมากเลยบันนี่ดูสิ
นั่นไงมันยัวเยียอยู่บันนี่เห็นอยู่
แอบอยู่ใต้น้ำนี่เองอะ
โอ้โหแผนมันสูงนะเนี่ยไม่เป็นไรรอบนี้บันนี่เอา RPG ออกมาแล้วถ้ามันเข้ามาใกล้มากๆก็เราก็ได้ยิงก่อนเลยเอ้ยมันกระโดดมันกระโดด
อุ้ยมันกระโดดมานี่แล้ว อุ้ยมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
เฮ้ยชายเกิลมันพังฐานมันพังฐานเรา
วายอุ้ย โอ้ย
เฮ้ย ยังไงเอาไงเอาไงล่ะนี่แน่
โอ้
มันตายหรือยัง
ฉันว่ามันน่าจะตายหมดแล้วนะบันนี่
ใช่ฉันก็ตายแล้วนะเนี่ย
โอ้ยฉันก็เหมือนกัน
สรุปคือมันตายหรือยัง
สรุปคือมันตายไปหมดแล้ว